สิ่งหนึ่งที่คนเราควรจะต้องทำให้ได้คือทำความเข้าใจ ว่ามันต้องมีสักวันที่เราต้องไปอยู่ในสถานะใหม่และเราต้องยิ้มให้ได้ เมื่อเราไม่ได้เป็นคนโปรดเหมือนเดิม เห็นตุ๊กตาที่อยู่ท้าย นะรถที่ทิ้งของที่รถขยะเนี่ยนะก็นึกถึงว่า วันหนึ่งเราจะไม่ได้เป็นคนโปรดเหมือนเดิมครั้งหนึ่งเราเคยเป็นคนโปรด ถูกถูกรักเป็นคนโปรดแต่เมื่อวันหนึ่งเราไม่ได้อยู่ในสถานะเดิม เหตุการณ์แบบนี้ต้องเกิดขึ้นไม่มากก็น้อย ความรักที่เคยมีต่อกัน หลายคนที่มีไม่เหมือนเดิมไม่เท่าเดิม ขอให้เตรียมใจไว้ และให้เข้าใจในสัจธรรมไว้เลยว่าทุกอย่าง ไม่มีอะไรได้เที่ยงแท้แน่นอนสักอย่างเดียว เราจะไม่ได้เป็นคนโปรดเหมือนเดิมเราจะไม่ได้เป็นที่รักยิ่งเหมือนเดิมแต่ขอให้รักตัวเองอยู่สถานะไหนก็ยิ้มให้ได้ ยิ้มให้ได้กับทุกๆสภาวะทุกสถานะและยอมรับให้ได้ตั้งใจเตรียมยอมรับไว้เลยว่า ไม่ได้มีอะไร ที่เราหวังไว้และจะได้ดังหวังเราจะไม่ได้เป็นคนโปรดเหมือนเดิม จากที่เคยรักที่สุด ถ้าหากว่าจะไม่ได้รักกันในวันหนึ่งก็ขออย่าได้เกลียดกันเลยอย่าได้อาฆาตกันเลย อยู่ในสถานะใหม่ที่ยิ้มต่อกันและกันให้ได้ด้วยความเป็นผู้ที่มีสถานะใหม่ที่ชื่นใจต่อกันครั้งหนึ่ง เราก็เคยรักกันครั้งหนึ่งก็เคยดีต่อกัน ขอให้เจริญเจริญในธรรมด้วยกันทุกทุกท่านอยู่กับปัจจุบันยังมีความสุขด้วยกันทุกทุกท่านเทอญ